เดือนวิสาขะนะ หรือเดือน6นี้ เป็นวันที่ มีบุคคลสำคัญ เกิดขึ้นมา แต่เนื่องจากท่านเป็น เกิดมาในสกุลของกษัตริย์ เพราะฉะนั้นก็เลยเรียกเราจึงเรียกกันว่าเป็นวันประสูติ ของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น การเกิดขึ้นมาของบุคคลเนี่ย ก็มีความแตกต่างกันไป บางคนเนี่ยเกิดมา เรียกว่า สร้าง แต่สิ่ง ไม่ดีทั้งหลาย จนกระทั่งชื่อเสียงเรียงนามไปทางไม่ดีนี่ก็ ปรากฏขึ้นมา ไปที่ไหนคนมีแต่ความหวาดกลัว มีแต่ความเกลียดชัง อันนี้ แต่สำหรับพระพุทธเจ้า อันนี้เรียกว่าตรงกันข้าม เกิดมาแล้ว มีความแตกต่างจากบุคคลทั่วไปเป็นลำดับมา ความสามารถ มีความสามารถ มีความคิดที่แตกต่างจากผู้อื่น การที่จะเกิดมาแล้วมีความคิดมีความสามารถที่แตกต่างจากผู้อื่น ไม่ใช่เกิดขึ้นมาได้เอง ต้องอาศัยการสั่งสม ความสามารถเหล่านั้นมาทุกภพทุกชาติไป ในแต่ละชาติแต่ละชาติที่เกิดมา เรียกว่าสั่งสม ความดีทั้งหลาย ความดีมีหลายอย่างหลายประการ ท่านเก็บตักตวงความดีเหล่านั้นทุกแง่ทุกแง่ทุกมุมไป นั่นแหละ ความดีนี่มีหลายแบบหลายประเภท ท่านก็ยังแจกแจงออกมาได้เรียกว่าอะไรบารมี10ทัศอย่างนี้ คือความดี10แบบการให้ทาน การรักษาศีล การสั่งสร้างสมปัญญา การพูดจริงทำจริงคือมีสัจจะ แม้แต่ความอดทนอย่างนี้ก็เป็นความดีอีกประเภทหนึ่ง ความมีเมตตา ความอะไร มีความภาคความเพียร เรียกว่าภาษาทางท่านเรียกว่าวิริยะ ความมีเมตตา เห็นสัตว์เพื่อนมนุษย์ ทั้งหลายทั้งปวงก็มีเมตตา แม้แต่เป็นอุเบกขาอย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นความดี เพราะบางสิ่งบางอย่างเข้าไปจัดการไม่ได้เข้าไปแก้ไม่ได้ สามารถปรงวางได้ อย่างนี้นี่ก็เป็นความดี และในความดีแต่ละแบบแต่ละแบบเนี่ยที่ท่านรวมเรียกว่า บารมี10ทัศเนี่ยยังมีความหนักความเบาต่างกัน ถ้าเป็นการให้ทานอย่างนี้เรียกว่าให้ทานขั้นธรรมดา ให้ทาง ทานขั้นสูงขึ้นไป ทานขั้นอุกฤษ อันนี้สามารถให้ทานได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าสิ่งใดจะเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองอวัยวะชีวิตสามารถให้ได้เลยอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เรียกว่าเป็นการให้ทาน ให้แม้กระทั่งผู้ที่ ประทุษร้ายกับเรา ไม่หวังดีต่อเราก็ยังให้ได้ด้วยซ้ำไปลองคิดดู นี่คือบุคคลประเภทที่ต้องสั่งสมความดีเหล่านี้ทุกด้านทุกทาง ทุกแง่ทุกมุม จนกระทั่งเรียกว่าบริบูรณ์สมบูรณ์ คือเป็นผู้ที่มีบารมี หรือมีคุณความดีทั้งหลายอย่างสมบูรณ์ เนี่ยนะบุคคลประเภทนี้แหละเนี่ยคือบุคคลที่ เรียกว่ามีความพร้อมที่จะเป็นผู้ที่ยังประโยชน์ แก่ คนทั้งหลายทั้งปวงแก่สัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้น เมื่อจะมาเกิด หรือเกิดขึ้นมาแล้วจึงมีความรู้ความสามารถ แตกต่างจากผู้อื่น ที่แตกต่างเพราะเหตุนี้ เพราะได้ทำแต่สิ่งที่ดีที่งามทั้งหลายตลอดมา พอเกิดมาแล้วจึงไม่เป็นที่แปลกนะที่ว่า ร่ำเรียนหนังสือเรียนวิชาความรู้ต่างๆวิชาความรู้ในสมัยนั้นสูงสุด เท่าใดนะเรียกว่ามีด็อกเตอร์มี post doctor เท่าใดเขาเป็นรวมอยู่ที่มหาวิทยาลัย ตักกศิลา ในสมัยนั้น อันนั้นเป็นแหล่งรวมวิชาความรู้ของคนชาติต่างๆ คนอยู่ในเมืองต่างๆต้องไปเรียนกันที่นั่น นี่ สำหรับ เจ้าชายสิทธัตถะ ที่ท่านเป็นผู้ที่เกิดขึ้นมา มีความ แตกต่าง ท่านไปเรียนที่นั่นเนี่ยท่าน เก่งทุกอย่าง วิชาความรู้ด้านคำนวณด้านภาษา วิชาความรู้ด้านอะไรการใช้อาวุธ ประเภทต่างๆสามารถเป็นชนะเลิศหมดทุกด้านทุกทาง เรียกว่า แปลกจากบุคคลอื่นๆเขาเก่งเขาก็เก่งแค่ด้านหนึ่งด้านใดแต่นี่เก่งทั้งหมดเลย นะไม่ใช่เรื่องที่จะมาแต่งเติม เป็นนิทานขึ้นมาไม่ใช่เพราะบุคคลประเภทนี้มีอยู่จริงๆที่มีความสามารถที่หลากหลายอะไรก็เพราะสั่งสมความสามารถมา ทุกภพทุกชาติตั้งใจที่จะสร้างแต่ความดี เนี่ยเป็นความตั้งใจที่ฝังใจเลย พวกเราเนี่ยเกิดมาพวกเรายังไม่มีความตั้งใจนี้นะ ถ้าตราบที่ไม่ได้ยินได้ฟังคำสอน ของบุคคลนั้นบุคคลนี้ หรือ มีสิ่งมาเป็นคติเตือนใจเนี่ยพวกเราก็จะยังแม้กำลังอยากจะทำความดีก็ยังลังเลจะทำดีหรือเปล่า มีความลังเลไม่เห็นจะน่าทำเลย ทำความดีกับคนนั้นยังดีแต่คนนี้ไม่น่าทำอ่ะมีแต่ อะไร ด่าเนี่ยแหละเหมาะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นสำหรับพระพุทธเจ้าเนี่ย ควรด่า ไม่ด่าเห็นไหมอุเบกขาได้ เขาโดนเขารังแก อดทนได้ขันติ จะหาคนแบบนี้มีสักกี่คนในโลก เพราะฉะนั้นการที่จะเกิดขึ้นมา เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ คือเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมอย่างสมบูรณ์ สมบูรณ์ถึงขั้นเป็นผู้ที่จะมา อะไร รู้ เห็นธรรมด้วยตัวเองได้เนี่ยจึงไม่ใช่ของง่ายเลย ไม่ใช่ของง่ายนาน มากจึงจะมีคนแบบนี้สักคนหนึ่ง จึงจะมี มนุษย์แบบนี้สักคนหนึ่งที่นานเพราะอะไรเพราะยากมากที่จะสร้างคุณงามความดีลองดูตัวเราเอง เราอยากจะสวดมนต์ไหว้พระง่ายหรือยาก ให้ได้ทุกคืน เราอยากจะรักษาศีลห้าให้ได้เคร่งครัดตลอดชีวิตไป ง่ายหรือยาก ยุงมากัด มันอยากจะตบมากกว่าหรืออยากจะค่อยๆปัดออกไป มองสัตว์ ที่กำลังจะมากัดกินเรา ด้วยความคิดประทุษร้ายหรือด้วยความรู้สึกเมตตาสงสารว่าเขาก็หาอยู่หากินเหมือนกับเรานี่แหละดิ้นรนหา เล่าหาเรียนหาการหางานหาวิชาความรู้เพื่อที่จะไปประกอบอาชีพ เขาก็ดิ้นรน หาอาหารเพื่อประทังชีวิตไปวันหนึ่งวันหนึ่ง นี่ใจ คิดอยากจะประทุษร้ายอยากจะเบียดเบียน หรืออยากจะมีเมตตาเห็นไหมเราดูตัวเรา เพราะฉะนั้นการที่จะทำความดีมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยดูแค่เราคนเดียวไม่ต้องไปดูคนอื่น แต่สำหรับบุคคลประเภทนี้ มีแต่ตั้งใจที่จะทำความดี มีแต่ความตั้งใจที่จะไม่เบียดเบียนใครเลยไม่เบียดเบียนสัตว์ตัวใดเลย แม้แต่รายหนึ่งรายหนึ่ง มีอะไรที่จะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูล สัตว์ผู้อื่นได้จะทำสุดความสามารถ อะไรที่จะเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนได้ จะหลีกหลบหลีกสุดความสามารถนี่แหละคือ พระพุทธเจ้า เนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อท่านเกิดมาจึงแตกต่างตั้งแต่เล็กเลย เราก็เลยมานึกแปลกใจทำไมถึงทำอย่างนั้นได้ทำไมถึงทำแบบนี้ได้ไม่เห็นเหมือนเด็กทั่วไปจะเหมือนได้อย่างไร ก็ท่านสั่งสมความดีมาแตกต่างจากคนทั้งหลายทั้งปวงอย่างสิ้นเชิงเลย นะคือตั้งใจ มีสำนึกขึ้นมาได้เองเลยว่าอยากจะสร้างทำคุณงามความดีอยากจะสร้างแต่ความดีพอเห็นอะไรที่เป็นการทำร้ายเนี่ยทนดูไม่ได้นั่นแหละเพราะฉะนั้นเห็นเขาฆ่าสัตว์ต่อหน้าต่อตาก็ต้องไปช่วยต้องไปอะไรเห็นไหมตั้งแต่เด็กมาเลย นี่คือสิ่งที่แตกต่าง เมื่อมีจังหวะที่เขาสงบ เขากำลังไปทำอะไร พิธีอะไรแลกนาขวัญเหรอหรือพิธีอะไร หรือพืชมงคลหรือไง ในประวัติไปดูในตำราไปดู เนี่ยขนาดเป็นเด็กตัวเล็ก ท่านกลับไปนั่งอยู่โคนไม้นั่ง เนี่ยเคยฝึกหัดเรื่องการสวดมนต์ไหว้พระภาวนามาตั้งแต่ภพไหนชาติไหน แทนที่จะปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านแบบเราท่าน นั่งอยู่เฉยๆก็คิดไปเรื่อยเปื่อยร้อยแปด คิดไปถึงเรื่องนั้นคิดไปถึงเรื่องนี้อยากดูสิ่งนั้นอยากดูสิ่งนี้ ในขณะที่เขาประกอบพิธีแบบนั้น แม้แต่เป็นเด็กแท้ๆท่านเป็นเด็กท่านยังไม่สนใจที่จะไปดู ไม่อยากดูอยากฟังอยากรู้อยากเห็นอะไรมากกว่านั่งมานั่งอยู่สงบอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็เจริญอานาปานสติ ดูลมหายใจ ลมหายใจมีอยู่กับทุกคนแต่ทุกคนไม่เคยสนใจอยากดูลมหายใจอยากจะไปดูสิ่งนั้นอยากจะไปดูสิ่งนี้อะไรที่เรารู้สึกเพลิดเพลิน สำเริญสำราญอย่างนี้ เรามีแต่อยากจะไปดูอยากจะไปฟัง แต่สำหรับเจ้าชายสิทธัตถะเห็นไหมตั้งแต่เล็ก อยากจะไปนั่งสงบ เอาจิตใจย้อนกลับเข้ามา ดูสิ่งที่มันเห็นชัดที่สุดแหละคือลมหายใจอยู่กับตัวแท้ๆเลย พอดูแล้วก็เกิดผลขึ้นมาทันที จิตใจมีความสงบ สงบเป็นลำดับ ลำดับที่ถึง อะไรเป็นสมาธิเป็นฌานอย่างนี้ เนี่ยก็มีลำดับของความสงบความละเอียดละออของความสงบเนี่ย เหมือนกับที่เราเรียกว่าอะไรถ่ายรูปนะทุกวันนี้มีการถ่ายรูปเราถ่ายรูปได้โอ้ยทำไมภาพละเอียดนักล่ะก็ภาพละเอียดสิมันมีเท่านั้นเท่านี้พิกเซลยิ่งพิกเซลมาก ยิ่งละเอียดมากฉันใด เรื่องจิตใจของเราก็เหมือนกัน เราสามารถที่จะฝึกให้เกิดความสงบได้ให้มีพิกเซลของใจทั้งนั้น ละเอียดขนาดนี้เนี่ยเรียกว่าฌานที่หนึ่งละเอียดขนาดนั้นฌานที่สองสาม ละเอียดเข้าไปอีกเรียกว่ารูปฌานอรูปฌานอย่างนี้เป็นต้นในเวลานั้นเจ้าชายสิทธัตถะยังไม่มีอาจารย์ท่านก็ยังทำขึ้นมาได้ด้วยการดูลมหายใจเห็นไหม จนกระทั่ง ผ่านชีวิตเรื่องราวต่างๆมา เห็น สิ่งที่เห็นในชีวิตไม่เคยถูกเห็นเลยเพราะว่าพ่อ นี่ซึ่งเป็นกษัตริย์นะท่านปิดบังไว้ไม่ให้ลูกเห็นเพราะว่ากลัวลูกจะบวช นี่เพราะว่าอะไรท่านอสีตดาบสทำนายไว้ โอ้ยบุคคลผู้นี้นี่ จะต้องออกบวชแล้วจะต้องตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ขึ้นมา แม้แต่อสีตดาบสนี่แก่เฒ่าชรา ก็ยังก้มกราบเด็กที่เพิ่งเกิดนะเป็นฆราวาสเหมือนกันไม่ได้เป็นพระอะไรแต่อสีตดาบสเนี่ยถือว่าเป็นนักบวชแล้ว ยังกราบได้แทบเท้าแม้กระทั่งทารกเพราะเห็นแล้วว่าเด็กผู้นี้มีความสามารถพิเศษแตกต่างจากผู้อื่น เนี่ยจะต้องเป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบซึ่งการเป็นพระพุทธเจ้ายังไม่มีใครเป็นมาก่อนเลยทุกคนต่างตั้งหน้าบำเพ็ญเพียรในป่าในเขา มีนักพจน์มีชีเปลือยมี อะไรอเจลกะมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยดาบสมากมาย ต่างปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าแต่ทำไม่ได้ บำเพ็ญจิตละเอียดได้ละเอียดมาก เรียกว่าเป็นล้านล้านพิกเซลก็ได้แต่ยังไม่สามารถเป็นพระพุทธเจ้าได้แต่สำหรับทารกผู้นี้แหละเพิ่งเกิดนี่แหละจะเป็นได้เห็นไหม นี่เพราะฉะนั้น พ่อก็เลยกันเลย ไม่ยอมที่จะให้ลูกได้เห็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเห็นคนแก่ก็ไม่ค่อยจะอยากไม่เอา ให้สายตาลูกได้สัมผัสมองดูเห็นแต่สิ่งที่น่ารื่นรม ได้ฟังเสียงเพลงขับกล่อมได้อยู่ปราสาทราชวัง หน้าหนาวก็มาอยู่ตรงนี้จะได้ไม่หนาวเกินไปหน้าร้อนมาอยู่ปราสาทนี้จะได้ไม่ร้อนจะได้มีแต่ความสบายเรียกว่าปรนเปรอทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้ไปสัมผัสกับความทุกข์ใดๆเลย นั่นแหละ แต่ก็อย่างว่าแหละมันก็มีเหตุให้ไปพบเห็นจนได้ พอเห็นคนแก่ก็เลยตกใจมาก ทำไมคนเราเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอมีหน้าตาแบบนี้ด้วยเหรอเห็นไหม พวกเราเห็นคนแก่กันจนชินแล้วเห็นไหมไม่รู้สึกอะไรเลย แต่สำหรับพระพุทธเจ้าสำหรับเจ้าชายสิทธัตถะเห็นปั๊บทนดูไม่ได้เลยเฮ้ยต่อไปเราต้องเป็นอย่างนี้หรือต่อไปพ่อแม่ของเราผู้ที่เรารักต้องเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยจะต้องเดินเข้าไปสู่ความแก่ชราเหรอ ที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างหนักหนาสาหัสมากมายเพื่อเดินไปสู่ความแก่เท่านั้นหรือ นั่นแหละนี่ท่านคิดได้ทันที คิดมากกว่านั้นที่บรรยายมานี้เป็นเพียงเล็กๆน้อยๆแต่สำหรับผู้ที่สั่งสมปัญญาบารมีมาตลอดทุกภพทุกชาติต้องคิดกระจายไปกว้างขวางเลยทีเดียวจึงได้สะดุดจึงได้สะเทือนใจ เห็นคนแก่เหมือนกันคนหนึ่งเห็นแล้วเฉยชินชาอีกคนหนึ่งเห็นแล้วสะดุดสะเทือนเลยนี่เพราะว่าปัญญาแตกต่างกัน นั่นแหละ เห็นคนเจ็บไข้ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยคราวนี้ นี่เราเดินเข้าไปอยู่โรงพยาบาลเราเห็นไหมคนนอนอยู่บนเตียง โรงพยาบาลเต็มไปหมดคนนั้นแขนพิการคนนั้นขาพิการคนนั้น อะไรไปรักษาโรคนั้นอันนั้นตับไม่ดีไตไม่ดี อะไรต่ออะไรไปนอนอยู่เต็มโรงพยาบาลคนนี้หมดสภาพแล้วต้องอยู่ห้อง ICU หายใจเองก็ไม่ได้ต้องเสียบเครื่องหายใจช่วย ต้องมีเครื่องกระตุ้นนั้นอันนี้อันนู้นสารพัดอย่าง นี่ สำหรับพระเจ้าไม่ต้องเห็นขนาดนั้นเห็นแค่คนนอนเจ็บไข้อยู่แค่นั้นสะเทือนขึ้นมาทันที พวกเรานี่ไปโรงพยาบาลกันเป็นร้อยครั้งพันครั้ง ไม่มีใครสะเทือนเลยความคิดที่อยากจะกลับมาสวดมนต์ไหว้พระเอาชนะที่เราจะต้องกลับมาเวียนวนซ้ำซากกับความแก่ความเจ็บไข้ได้ป่วยต้องมาเผชิญแบบนี้ มีเงินมีทองมากมายทรัพย์สมบัติมากมายที่แท้นอนอยู่บนเตียง ICU แบบนี้ ของที่จะได้ซื้อกินอร่อยอร่อยกินไม่ได้ถูกควบคุม มีได้แต่ให้อาหารทางสายยาง อาหารจะอร่อยอร่อยขนาดไหนก็ช่างลิ้นรับรสไม่ได้ สิ่งจะน่าดูขนาดไหนก็ช่างตาดูไม่ได้มองเห็นแต่หลังคาฝาอะไร ไอ้บรรยากาศของห้อง ICU นี่ มีแต่แพทย์พยาบาลเข้ามาดูแลอย่างเงี้ยไม่สะเทือนใจเลยนะสำหรับเจ้าชายสิทธัตถะสะเทือนใจอย่างยิ่งเลยว่างั้นเถอะไม่สามารถจะ เริ่มหันหวนกลับมาดูชีวิตเราเราจะเดินชีวิตไปแบบนี้เหรอ ไปแบบที่คนทั้งโลกเป็นกันเหรอ หรือจะมีหนทางใดที่จะแหวกออก จากสิ่งที่ คนทั้งโลกเขาเป็นเขาอยู่กัน พอไปเห็นคนตายยิ่งหนักเลยคราวนี้ เห็นคนตายเนี่ยโอ้ย อะไรกันทำทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่ออันนี้เหรอเพื่อนอนอยู่อย่างนี้เหรอแล้วตายไปแล้วเผาเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือร่องรอยอะไรเลย บุคคลคนนั้นที่ว่านายกนายขอ นางสาวกนางสาวขอ ไม่เหลือหลอร่องรอยแห่งความเป็นบุคคลนั้นๆอีกต่อไป มองดูแล้วก็กลายเป็นธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยเห็นเป็นหินเป็นทราย เรียกว่ากลับคืนสู่เดิมของธรรมชาติหมด ไม่มีอะไรที่จะเป็นตัวเป็นตนให้เราได้เห็น อีกความสนุกสนานรื่นเริงยิ้มแย้มแจ่มใสเลยเป็นเหมือนของหลอกนะเหมือนแค่คำความฝันฝันว่าสนุกมากฝันว่าไปเที่ยวแล้วตื่นขึ้นมาอ้าวไปไหนแล้วนะชีวิตของคนเราก็แบบนั้น นะเรียกว่าเกิดขึ้นมาสนุกสนานอย่างสุดความสุดขีดกลัวอย่างสุดขีดเอาไปมาหายแล้วบุคคลผู้นั้นนั่นแหละนี่สิ่งที่สะเทือนใจมาก นั่นแหละแล้วท่านก็ไปเห็นนักบวชนะนักบวชเนี่ยผู้อยากจะแสวงหาทางที่จะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้เห็นอันนี้แล้วเฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ มีบุคคลประเภทนี้ด้วยเหรอนี่แหละนี่คือสิ่งที่สะเทือน เพราะฉะนั้นท่านจึงออกบวชเลยเมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้อีกต่อไป นะจะต้องหาหนทางใหม่ หนทางใดที่จะแหวกว่ายออกจากสิ่งซ้ำๆสิ่งที่จะต้องเผชิญกับความทุกข์ชนิดที่รับไม่ได้แบบนี้ท่านจะต้องไปค้นให้ได้นี่แหละนี่คือผู้มีปัญญา นะถ้าเป็นธรรมดาก็เดินเดินเหมือนไปใช้ชีวิตเหมือนกันไปแต่นี่ไม่ได้อีกต่อไป หนทางใดล่ะอ้าวเขาบอกว่าจะต้องหันมาฝึกจิตฝึกใจให้เกิดฌานเกิดรูปฌานอรูปฌานเอาไปดูนี่ท่านจึงไปหาอาจารย์ที่ชำนาญด้านนี้ เอาจนกระทั่งฝึกได้เก่งเท่ากับอาจารย์ ดีไม่ดีเก่งกว่าอาจารย์ แต่หมดแค่นี้เหรอ เรายังรู้สึกว่าเรายังมีกิเลสมีความพอใจไม่พอใจยังมีความอยากยังมีความไม่อยาก นะอยู่ทั้งที่จิตละเอียดขนาดนี้แต่ยังมีอยู่ นั่นแหละแสดงว่ายังไม่ใช่หนทาง นะอะไรที่จะเป็นหนทางล่ะ เขาบอกว่าต้องทรมานกายต้องกั้นลมหายใจต้อง อะไร เรียกว่าให้กายเนี่ยลำบากที่สุดเพราะเราเนี่ยมีความยึดมั่นในกายมากต้องทำกายให้ลำบากที่สุดแล้วจะบรรลุธรรมก็ลองทำดูแล้วก็ยังไม่ใช่ นั่นแหละจนกระทั่งมารู้ว่าความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง เนี่ย สิ่งที่สร้างความทุกข์ให้เรามันอยู่ในใจ เนี่ยมันคอยผลิตความทุกข์ความห่วงหาอะไรอาวรณ์ตลอดเลยเพราะฉะนั้นต้องแก้ที่ใจ ท่านก็เลยหวนกลับไปคิดถึงตอนเด็กนะ ที่ท่านเคยนั่งดูลมหายใจท่านเลยเอาอันนี้แหละ เป็นเบื้องต้นนะเขาเรียกอานาปานสติท่านเลยไปนั่งอยู่ใต้ต้นโพ แล้วก็ตั้งใจว่าต่อไปนี้จะไม่ลุกนะจะไม่ลุกเลยต่อให้เลือดเนื้อสู้ เรียกว่า อะไร จะมอบชีวิตนี้ให้แก่การนั่งใต้ต้นไม้ต้นนี้ ยอมตายเลยถ้าตราบที่ยังไม่ได้รู้เห็นธรรมแล้วก็จับอานาปานสติคราวนี้หันมาแก้ที่ใจ ใจนี่แหละเป็นต้นเหตุแห่ง เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นที่ใจความทุกข์ความห่วงหาอาวรณ์ สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นที่ใจเพราะฉะนั้นต้องแก้ที่ใจเอาละจะเริ่มจากอานาปานสติแล้วก็พิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นมาเดี๋ยวเกิดเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนั้นเกิดขึ้นดับไปเรื่องนี้เกิดขึ้นดับไปมีแต่ใจของเราเป็นผู้สร้างเรื่องขึ้นมาเพราะนั้นท่านเลยแก้ตรงนี้ขึ้นมาเลยสำเร็จธรรม นี่วันที่ท่านเกิดก็คือวันนี้นะขึ้น15ค่ำเดือน6วันที่ท่านตรัสรู้ธรรม ก็บังเอิญเป็นวันขึ้น15ค่ำเดือน6อีกเช่นกัน นี่นะ แล้วหลังจากที่ท่านตรัสรู้ธรรมแล้วไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะย่างกรายไปที่ใดก็ตาม นะ พาให้คนทั้งหลายที่เคยใช้ชีวิตมาเหมือนเดิม เหมือนเดิมคนทั่วๆไปเปลี่ยนชีวิตหมดเลยนะ พากันออกบวชกันหมดแม้แต่ ผู้ชายก็ออกบวชผู้หญิงก็ยังไม่มีนักบวชก็อยากบวชขึ้นมานะเลยกลายเป็นภิกษุณีภิกษุภิกษุณีเลยเกิดขึ้นจำนวนมากฆราวาสญาติโยมที่ ยังไม่ถึงขั้นอยากจะพร้อมออกบวชนะอย่างเช่นแม้กระทั่งพ่อของท่านเนี่ยเป็นถึงพระโสดาบัน เป็นถึงพระอนาคามีเนี่ยแต่มีภาระที่ต้องรับผิดชอบเรื่องที่สำคัญยังไม่สามารถปลดเปลื้องภาระเหล่านั้นได้ก็เป็นบุคคลเรียกว่าเป็นอริยะบุคคลอยู่ในเพศของฆราวาสจึงมีอยู่มากมายในสมัยนั้น นั่นแหละ <coughs> นี่แหละท่านก็เลยไปที่ไหนก็ช่างเปลี่ยนวิถีชีวิตคนหมดคนกำลังจองล้างจองผลาญอย่างองคุลิมานอย่างนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เลยไม่ได้ใช้อาวุธมาขู่ ไม่ได้จับมัดแล้วก็มาขู่อาฆาตเดี๋ยวข้าจะฆ่าเจ้านะเดี๋ยวข้าจะตีเจ้านะให้เลิกซะไม่ กลับใช้คุณธรรมเนี่ย สิ่งที่ท่านพูดออกมาเป็นคติธรรมคำสอนพาให้เปลี่ยนวิถีชีวิตหมดหันมาเป็นผู้บำเพ็ญเพียรทางด้านจิตใจหมด นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงมีคนดีเกิดขึ้นอย่างมากในครั้งพุทธกาลคนซึ่งเคยเป็นคนชั่วมาก่อนคนที่เคยทำผิดผิดถูกมาก่อนกลายเป็นคนดีเลิศประเสริฐขึ้นมาตามพระพุทธเจ้า นั่นแหละนี่แหละชีวิตของท่านจึงเป็นชีวิตที่ประเสริฐตลอด45ปี นะพอถึง ท่านอายุ80นี่ท่านก็เลย อะไรเรียกว่า ตายแต่ภาษาของพระพุทธเจ้าผู้ที่สิ้นกิเลสตายท่านเรียกว่านิพพาน เนี่ยแล้วท่านเป็นพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นผู้ที่ ค้นพบวิชานี้ วิชาเหล่านี้มีอยู่ตลอดประจำโลก ความเกิดเวียนว่ายตายเกิดมีอยู่ตลอด การที่จะทำให้สิ้นการเวียนว่ายตายเกิดก็มีอยู่ตลอดแต่ผู้ที่จะค้นพบนั้นน่ะ ไม่ได้มีตลอดต้องเป็นผู้ที่เรียกว่า บารมีเต็มนี่แหละนี่พระพุทธเจ้าได้สั่งสมบารมีมาจนค้นพบวิชานี้ขึ้นมานี่ท่านจึงเรียกว่าแม้ตายก็เรียกว่าปรินิพพานนะเพราะว่าเป็นการยก ท่านเป็นผู้ที่สูงเพราะเป็นผู้ที่ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองนะวิชาความรู้นี้ไม่มีใครจะสามารถตรัสรู้ได้มีแต่เพียงท่านเท่านั้นแล้วก็สอน สัตว์โลกทั้งหลายจนกระทั่งได้คุณงามความดีต่างๆตามมาจำนวนมากมาย นี่วันที่ท่านปรินิพพาน นี่ท่านก็ ขึ้น15ค่ำเดือน6อีกเช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่เราจะต้อง รำลึกนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากนะเกิดขึ้นได้ยากมากๆนะเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเราต้อง เอาวันนี้เป็นวันอย่างถึงใจ เป็นวันที่ทำให้เราได้มีความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้บ้างแม้เราเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้าที่จะได้เห็นองค์ท่านจริงๆแต่ธรรมะที่ท่านสอนยังมีอยู่ในทุกวันนี้เพราะฉะนั้นเรา เรียกว่าได้ยินได้ฟังธรรมะของท่านอย่าฟังผ่านๆให้เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านเห็นทุกข์ท่านไม่เห็นผ่านๆเห็นแล้วเอามาพินิจพิจารณาที่จะแหวกว่ายออกจากกองทุกข์ให้ได้ ธรรมะของท่านก็เหมือนกัน สิ่งใดที่ท่านสอนมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบุญให้ทานการรักษาศีลการสวดมนต์ไหว้พระภาวนาอย่าฟังผ่านๆเราต้องพยายามน้อมนำเข้ามาใช้ในชีวิตของเราให้ได้ เพื่อที่จะแหวกว่ายทุกข์ให้ได้เป็นลำดับไปเห็นไหมชีวิตนี้มันทุกข์ไหมเอาแค่เห็นเนี่ยพอมีโรคระบาดเกิดขึ้นมาทั่วบ้านทั่วเมือง เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มันเป็นสุข จะไปไหนก็ไม่ได้อีกแล้วจะอยากจะไปท่องเที่ยวที่นั่นที่นี่ถูกจำกัดหมดถูกจำกัดหมด เนี่ยชีวิตของเราจึงเป็นชีวิตที่ขัดข้องอยู่เสมอเป็นชีวิตที่พร่องอยู่เป็นนิจ นะนี่แหละคือชีวิตการเกิดที่แท้จริง อย่าไปคิดอย่าไปเข้าใจว่าจะมีแต่ความผาสุกไปหน้าไม่ใช่ จะมีแต่ความบกพร่องไปหน้านี่คือชีวิตที่แท้จริง ถ้าชีวิตนี้เป็นชีวิตที่เลิศประเสริฐไปหน้าดีไปหน้าพระพุทธเจ้าไม่ต้องมาอุบัติพระพุทธเจ้าไม่ต้องแสดงธรรม ที่ท่านแสดงธรรมที่ต้องมาอุบัติขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อที่จะมาสอนให้โลกรู้ว่าชีวิตเรานี่มีแต่ความขัดข้อง มีแต่ความวุ่นวาย มีแต่เดินเข้าไปสู่ความทุกข์อยู่เสมอ นั่นแหละไม่มีสิ่งใดที่จะสมบูรณ์ได้ในชีวิตของการที่ยังต้องเวียนวนแบบนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องฟังธรรมะของท่านแล้วเอามาฝึกให้ได้ฝึกที่จะเล็ดลอดออกไปให้ได้แม้นิดนึงก็ยังดีเนี่ยความทุกข์ประเภทนี้จะแก้อย่างไรเนี่ยความ พลัดพรากจากของรัก ความเผชิญกับสิ่งที่เราไม่รักไม่ปรารถนาเราจะแก้อย่างไรนี่เราแก้แบบนี้ล่ะธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนไว้หมดแล้ว อยู่ที่เราต่างหากสนใจไหมถ้าเราสนใจเราจะเป็นผู้ที่มีความผาสุกท่ามกลางความทุกข์ ที่เราเผชิญอยู่เนี่ยความทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บความทุกข์จากการพลัดพรากจากบุคคลที่เรารักจากของรักจากหน้าที่การงานที่เรารักเราต้องถูกพลัดพรากไว้ก่อนอย่างนี้เราจะฝึกทำใจอย่างไรนี่แหละธรรมะของพระเจ้ามีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดเลยสำหรับพวกเราเพราะนั้นก็ขอให้ทุกๆท่านนะได้น้อมนำเอาวันวิสาขบูชามาเป็นวันที่เราจะได้รำลึกถึงธรรมะคำสอนของพระเจ้าเอามาใช้ในชีวิตของเราให้ได้ทุกท่านไปให้เข้าใจเลยว่านี่แหละคือทางแก้ทุกข์ทั้งปัจจุบันเลยสิ่งที่เรามีความทุกข์ปัจจุบันจากเรื่องอะไรอย่ามองข้ามให้น้อมนำธรรมะคำสอนของท่านมาปฏิบัติทันทีความทุกข์ในปัจจุบันของเราจะจางลง และความทุกข์ในอนาคตของเราก็จะยิ่งมีวันที่จะ อะไรเรียกว่า จืดจางลงไปจืดจางลงไปจนสามารถหมดได้เพราะนั้นก็ขอให้ทุกๆท่าน มีความตั้งใจปรารถนาความสุขทั้งทางโลกทั้งทางธรรมอย่างไรก็ขอให้ทุกๆท่านนี้ล่ะ ให้เป็นผู้ที่สมหวังนะเมื่อได้นึกคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเอามาใช้ในชีวิตของเราก็ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะความทุกข์โศกโรคภัยใดๆเนี่ยก็ขอให้ เรียกว่า <coughs> มาลายหายไป นะแม้ สิ่งที่จะเผชิญอยู่ก็ตามก็ขอให้มีหลักธรรมคำสอนของท่านเอามาเป็นยาเป็นธรรมโอสถแก้ความทุกข์เหล่านั้น ให้จืดจางลงไปให้จืดจางลงไปแม้มีอยู่ ก็ไม่ให้มีผลต่อจิตต่อใจของเราได้ด้วยเป็นผู้ที่มีหลักใจก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมสมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยทุกท่านทุกคนด้วยเทอญเอาละ